ตอนนี้เนี่ย ผีทหารเขมรนะครับซึ่งเสียชีวิตอยู่ในสนามรบ ในป่าในเขาเนี่ยน่าจะหลักหลายพันคน ส่งกลิ่นเหม็นเน่านะช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับแล้วก็มีอีกาอีแร้งนะครับบินโฉบอยู่ทางฝั่งของประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะในจังหวัดพระวิหาร แล้วก็จังหวัดอุดรมีชัย พอตกกลางค่ำกลางคืนอันนี้ก็ ห้าหก คืนติดต่อกันแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากว่าหมาที่จังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยเห่าหอนกันทีเนี่ยนะครับทีละชั่วโมงครึ่งนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเว้นระยะเว้นช่วงบ้าง ไปจนถึงตีสองตีสามสร้างความขนลุกหวาดผวาให้กับชาวบ้านที่ฝั่งพระวิหารแล้วก็จังหวัดอุดรมีชัย เพราะว่าทางฝั่งของเขมรนั้นเนี่ยนะครับบ้านเรือนของเขาก็ยังเป็นบ้านเรือนในลักษณะชนบทนะครับแล้วก็ยังคงมีความเชื่อ เรื่องของวิญญาณผีตายโหงสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิดหิวโหย อยู่ในป่านะครับจนชาวเขมรเนี่ยนะต้องเอาพวก เครื่องเส้นนะมาวางไว้ที่หน้าบ้านของตนเอง เพื่อให้ผีเขมรเนี่ยนะครับมากินเครื่องเส้นไหว้เหล่านั้นเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ผีเนี่ย มันอาฆาตแค้นก็เป็นไปได้ เพราะมีเรื่องเล่าในโซเชียลมีเดียของเขมรนะครับบอกว่าบางคนก็พูดว่าเห็นภูตผีปีศาจแต่ไม่รู้นะว่าเห็นจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการสร้างกระแส บอกว่าผีบางตัวเนี่ยนะครับหัวขาด บางตัวเนี่ยแขนขาไม่มี เพราะว่าโดนระเบิด จากการสู้รบนะ นะแผลฉีกขาดเข้ามาในหมู่บ้านหมาเนี่ยมันก็เห่าจังเห็นคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมฮะผมก็เปิดผ่านเพจข่าวหลายช่องก็มาเปิดกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือเฮี้ยน เฮี้ยนสุดๆเลย มีชาวบ้านบางคนที่เผยแพร่ในคลิปจากฝั่งของกัมพูชา ได้ยินในลักษณะของเสียงการเคลื่อนทัพ ของทหารเขมรในหมู่บ้านด้วยนะ และทั้งๆที่เป็นเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนแล้ว น่าจะเป็นกองทัพผีว่ากันง่ายๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังได้ยินเสียงพูดเป็นภาษาเขมร คล้ายๆกับว่ากำลังสาปแช่งบางอย่างอยู่นะก็เลยอยากจะเรียกร้องให้หมอผีเขมรนะนะที่มึงมาทำพิธีใส่แม่ทัพภาคสองเนี่ย นะที่มึงพ่นไฟเผาไฟใส่รูปเขาเนี่ยนะครับมึงช่วยมาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณผีเขมรหน่อยสิ ตอนนี้เนี่ยเป็นกองทัพผีเขมรเลยนะครับอยู่ในป่าเห็นบอกว่าเยอะสุดเนี่ยก็คือแถวแถวภูมะเขือนะ ล่าสุดวันนี้ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็เลยออกมาให้ข้อมูลแล้วนะครับ ว่าได้รับการประสานจากรถพยาบาลแล้วก็ทหารของเขมร จะเข้าไปเก็บศพนะ ก็ประสานมายังทางการไทยกลัวว่าเดี๋ยวจะปืนจะลั่น นะเข้ามาในพื้นที่ก็ พลโทบุญสินพาดกลางบอกแล้วนะฮะว่าทางไทยไม่ได้ติดปัญหาอะไร ถ้าอยากจะมาเก็บซากศพเพื่อนทหารเนี่ยจริงๆมันควรทำตั้งแต่วันแรกๆเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็อุตส่าห์ห่อศพใส่ผ้าขาวส่งไปให้แล้วนะครับ แต่ดันมาบอกว่าไม่ใช่ทหารของตนเอง อันนี้คือบัดซบมากๆแต่พอตอนนี้เนี่ยผีทหารเขมรเนี่ยมันเฮี้ยน เฮี้ยนสุดขีดเลยนะ เพราะว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันทอดทิ้งพวกเขา มันไม่เคยดูแลครอบครัวของทหารเขมรมันทิ้งทิ้งขว้างๆส่วนบ้านมันก็เสวยสุขร่ำรวยมหาศาลนางบุญราณีก็ไปร้องไห้เป็นน้ำตาจระเข้ อยู่ที่ศูนย์บริจาค จังหวัดพระวิหารนะครับแต่ทหารเขมร แม้แต่ซากศพนะครับ ก็ไม่สามารถเอากลับคืนให้กับครอบครัวเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ เพราะว่าชาวเขมรเขาก็นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก แล้วก็ยังนับถือเกี่ยวกับเรื่องของภูตผีปีศาจเวทมนต์มนต์ดำไสยสงไสยศาสตร์อะไรแบบเนี้ย เพราะนั้นเนี่ยหมอผีเขมรก็ช่วยสงเคราะห์หน่อยละกันเพราะว่าตามรายงานข่าวล่าสุดเนี่ยนางมาลีเนี่ยนะยังบอกว่าฝั่งของเขมรเนี่ยตายแค่สิบสามศพนะตายสิบสามศพบ้านพ่อมึงสินะ งานนี้ตายหลายพันนะครับอาจจะจนถึงหลักหมื่นซะด้วยซ้ำไปนะเราว่ากันตามตรงเพราะว่าการโจมตีโดยกริปเพน กับ เอฟ สิบหก นั้นเนี่ยนะครับระเบิดลูกหนึ่งเนี่ย สองพัน ปอนด์นะครับ มันยิงตุ้มลงมาเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยผ่านเหตุการณ์การสู้รบมาเป็นอาทิตย์อ่ะเพิ่งจะเข้าไปเก็บศพเนี่ยนะป่านนี้ศพมันจำสภาพไม่ได้แล้วความจริงใจมันไม่มีเลยจนต้องต้องต้องรอให้ผีทหารเขมรเนี่ยเฮี้ยนก่อนออกอาละวาดก่อนเข้าไปในหมู่บ้านหมาเห่าหมาหอนมากินเครื่องเซ่นไหว้ถึงจะนึกกันขึ้นได้คนเขมรก็เริ่มออกมาประท้วงแต่ขอให้แน่หน่อยนะครับ